เออ คุยเจอเพื่อนสีน้ำเงินแล้ว สีน้ำเงินทักมาว่าอะไรไม่รู้รู้จำไม่ได้
ช้าไม่ตัดนะลูกมันก็จะฉีกแล้วฉีกเข้าแล้ว
หกโอเค สีน้ำเงินบอกว่าเล่นเลย สตาร์ทเกมเลยวิบอกว่าหกคนก่อน Hello Hi มาแล้ว3 2 1เริ่มใครเป็น impostor ครับ เดี๋ยว อย่าขอร้องเลยนะเธอสี No โอ้ตอน AFK ไปแล้ว แต่ว่าต้องอยู่กับพี่ดีแต่ AFK ไม่ได้ เรียบร้อยระหว่างนี้เราต้องรอตะวันเดิน นี่ไม่ให้ตัวตัดตอนเช้าอะไรปะ เร็วตัวพี่ดีวนรออยู่ เพื่อสิ่งอะไรตายพี่ดีจะได้รู้ เราจะได้เป็นนักสืบ พี่รู้ว่าตอนไม่ใช่สวะฆาตกร impostor เพราะฆาตกรมันมุดท่อได้แต่ปัดปวดปิดไฟ ทำให้ออกซิเจนหายด้วยแล้วเราจะหายใจไม่ออกได้ แล้วตอนนี้เราอยู่ห้องคาเฟ่ห้องอาหารโรงอาหารกินข้าวก่อน เฮ้ยสีเหลืองมา ไม่วิธีเป็นสวายว่าวิธีทำ quest อยู่ quest จะ ไม่ได้โกไอ้เกมนี้มันโกหกอยู่แล้วตอนไม่ต้องห่วง มันเกมนี้มันโกหกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่โกหกกับเพื่อนได้นะตอน ใช่พี่วะ เฮ้ยเขียวอ้อตาย เขียวเขียวเก้ตาย จำไม่ผิดอ๋อชัดเลยเขียวอ่อนเขียวแอเขียวแอแก่เพิ่งพิมพ์ไปพอดีนี่ เว ใครเป็น ตอนบทใครมีสีแดงสีเหลืองสีน้ำตาลสีน้ำเงิน
ใครเป็นบอกเรานะเห็นมุดท่อ
พี่ดีไม่รู้อ่ะพูดสีอะไรตอน ให้เลือกมีสีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลสีน้ำเงิน
ใครเห็น
เอาน้ำเงินปะล่ะ น้ำเงินไหมตอน
มุดท่อบอกเราด้วย
พูด
พอแล้ว
มาแล้วครับ บัวสีน้ำเงินกันหมดครับสีน้ำเงินเป็นฆาตกรหรือเปล่ามาอ่านกันเลยครับ
เขากดเลยเหรอ แมวไม่ใช่สีน้ำเงิน
อี น้ำ impostor น้ำเงินคือ impostor ฆาตกรเหลือคนเดียวเย้ เย่ตามพี่มาตอนพี่ไม่ได้เป็นฆาตกร Follow me
ขอดูหน่อย
พี่จะไปทำ quest ไม่เชื่อมาดูเลยขยะมันออกถ้าขยะไม่ออกพี่เป็นฆาตกรโอเค โอเคไหม โอ้ไฟดับครับดูไฟดับ
เออ
ไฟดับตามมาตามไปที่มาตามไปที่มา
ก็ มองไม่เห็น
ไปไปตอนโอเค มาเร็วตรงนี้พี่ไม่ได้อยู่ห้องนี้ ตอนหายแล้ว
ทำ quest
quest แหละ
ก็ quest ไง
เฮ้ยพี่เจอ quest รุดบัตร
โอ๊ยตกใจหมดเลยด้วย
ตอนมา รอพี่ก่อนนะ อ๋อรุดบัตรรอบเดียวได้ครับ คนอื่น30เฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดง ตอนตามพี่มาตามพี่มา
แต่ไม่ได้เป็นหรือเปล่า
ตามมา ตอนนั้นมีคนใครไม่ออกตอนอยู่ไหน ตอนมาคาร่าเดี๋ยว
พี่ถ้าเขาเห็น
ถ้าขยะไม่ดีไม่ออกเราไปคัดก่อนเอาไปละ
ถ้าเขาเห็นขาบุตรพ่อเขาบอก
ถ้าขยะไม่ดีออกแปลว่าไม่ดีเป็นสไวเวอร์ถ้าขยะไม่ออกแปลว่าคัดก่อนเอาไปละ เอาไปละ
โอเค พี่พอพี่ทีเป็นฆาตกรพี่ทีฆ่าคนอื่นอย่าฆ่าเขา
ไป สีน้ำตาล อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจนหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เร็วเราต้องรีบขึ้นไปก่อนที่เราจะหายใจไม่ออก
เขาจะทำบนพิธีทำล่างนะ
ตัวไม่พี่ดีกำลังไปทำบนเนี่ย ตอนมาดูพี่ดีหน่อย ดูไว้นะ
เจกินยายังลูก
นี่แหละครับ อุ้ยเทพหายใจไม่ออกตาย
แล้วตะวันอย่าเล่นให้มันเจ็บโบ๊ะนะ
ไม่เล่นหรอกเราเล่นวิดีโอเก็บ เฮ้ยตะวันตามมาเดี๋ยวเราโดนฆ่าแต่เฮ้ย ใครปิดประตูอะ ตะวันลงมา
น้ำตาลหรือเป
น้ำตาลปิดประตูไม่ได้ถ้ามันปิดประตูมันจะขังเราสองคน เดี๋ยวฆาตกรเป็นคนเดียวเนี่ย เพื่อนเราจะศพไป
น้ำตาลพี่ที
รีบเดินวิ่งเดิน เดี๋ยวตัวตายนะก่อน อุ้ย มานี่โอ้ ห้องเดิมเลยตะวัน
ดูเลยครับ
เดี๋ยวตะวันดูวิธีนะ
ไม่อยากทำเค้กมากเลยอะ
มาตะวันดูวิธีก่อนเดี๋ยววิธีเป็นฆาตกร
เฮ้ยตรงนี้อะตรงนี้ต้องทำด้วย
เดี๋ยวว่า เพื่อนกำลังไปทำ
เดี๋ยวเขากำลังไปทำก่อน
ตะวันเดี๋ยวไม่ได้โดนฆ่ารีบไปอุ้ยหมดแล้วไปเร็วอุ้ย อะไร
ไอ้
อ้าวน้ำเงินตาย
น้ำตาล
เอาไม่ใช่น้ำเงินเป็นฆาตกรที่อ่านลืม น้ำตาลกดน้ำตาลเลยครับ ตาล yellow สีเหลืองน้ำตาลบอกว่าสีเหลือง ตาเมื่อกี้นี้สีดาสี
Yellow yellow
เหลืองครับผมเชื่อน้ำตาล
เขาเรียกว่า yellow วิธีกด
มี ใช่
yellow yellow
หมดแล้วหมดแล้วโอเค จ้าน้ำตาลยอมสีเหลืองยอมแพ้แล้วครับโอเคเลยพี่ว่าโอเค เอาอะไร
น้ำตาลขอผมยอมแพ้ก่อนนะครับทุกคน
เหลืองเหลือคนเดียวที่เองยังไม่โหวต
เหลืองใครยอมแพ้นะ
ไม่มีโอ้ my god สีเหลืองบอกอ่ะโอ้ my god ตายแล้วสีเหลือง
โอ้ my god
โอ้ my god ทำไมฮะ
พี่ทำไม สีเหลืองตัวพี่เหมือนกันเลย
ฮะ
เนี่ยตัวพี่เหมือนกันเลยพี่ แล้วไงต่อเหรอ
แค่ดูเขาพิมพ์อะไรกัน นี่เราดูสีเหลืองว่ะเธอ
วิธีพิมพ์อะไรของพี่ทีเนี่ย
วิธีไม่ได้พิมพ์อะไรวิธีโหวต
โอ้โหโทษ
สีเหลืองบอกว่า
พี่ทีนี่ตัว
สีเหลือง โอ้โหสีเหลืองโดนโหวต
พี่ทีทำไมตัวเขามีหมายเลขเสีย
ไม่ได้รู้สีเหลืองโดนโหวตแล้ว สีเหลืองเป็นหรือเปล่า รถอีพอตเตอร์
รถอีพอตเตอร์
สีน้ำตาล คุณหรือเปล่า
น้ำตาลไปหรือเปล่า
เรามาอยู่ด้วยกันแล้วตะวัน
ไปแล้ว
ตะวันขึ้นมาข้างบน จะแตกให้น้ำตาลไปข้างล่าง
โบ
ถ้ามันไม่มีการทำแปลว่าเป็นน้ำตาล
ตัวที่อยากทานจังเลยอ่ะ
ต้องกดรหัสไปดิ ทำเสร็จแล้วไม่ทีอะ
ขอทำหน่อย
ทำเสร็จแล้วไม่ทันแล้วตะวัน
ใครอ่ะ
เฮ้ยตะวันมาหาศพกันไปเร็ว เปิดที่ศพเร็วไม่ต้องรอ โอ้จะเดินตามแบบนี้ไม่ใช่ จะตาย เดี๋ยว
ก็เมื่อกี้พี่ทีเดินบน
ปึ๊บไปแล้วไม่ใช่ไม่ต้องทำตาม ที่จะโหลด ตึ๊ดตัดติดตึ๊ดตึ๊ดเอาโหลดเสร็จแล้วเราเล่นพี่ลืมโหลดอุ้ยตอนขึ้นมาก่อน นั่นไงเด็กเป็น ตัว ร
ไม่ชอบเข้าบ้าน
สีแดงเป็นฆาตกร
จะไปไหนอีกอะ
What the fuck
เข้าบ้าน
ในอาจ
สีแดงเป็นฆาตกร
แดงเดียวดีนะไปดี
เข้าบ้าน
ไปดิ
สีแดงเป็นฆาตกร
เขาไม่รู้
สีแดงหักคอไม่ดีเลย
หักคอแบบแปลก
แกลกเลยหักคอไม่ดีเลยสีแดง
กรุงศรีเพลินเพลิน
จบเลย
สีม่วงเป็นฆาตกร
สีแดงกับสีน้ำเงินสีแดงกับสีน้ำเงิน โอ้ สีแดงหักคอไม่ดีเลย
แล้วทำไมให้เขาหักคอ
ไม่ด้วยกำลังทำ quest กับตอนอยู่ยืนกำลังทำอ่ะหักคอแกรกแกรกทั้งคู่แตกเลย
โง่ โง่อะก็โง่อะ
จบ
แต่หนูไม่ได้โดนหนูไม่ได้โดนเลยใช่ไหมหนูไม่ได้
ให้เขาหักคอ
จบเกมเลย
โดน
ให้เขาหักคออยู่ได้ตลอด
หนูไม่ได้โดน
ไม่ดุยอ่ะอยู่กับตะวันอยู่แล้วสีแดงมัน
แล้วหนูทำไมไม่สู้เขาล่ะลูก
ดุยมันไม่มีการกดสู้ตัวละครมันไม่มีมือ
อ้าวอ้าวแล้วเขาทำไมหักคอมึงได้ล่ะ
เขาต้องส่ง
impostor มันจะมีมือ
อ้าว
เวลาโดนฆ่ามันจะมีมือ impostor อะ
เราสุ่มกันว่าใครจะได้เป็นฆาตกร
โอ๊ย มึงต้องเชื่อใจสีน้ำตาลโอ้ ตะวันนะบอกสีเหลืองเป็นวิธีต้องเชื่อสีเหลืองไม่ได้เป็นอีก ตอนเมื่อตอนสีเหลืองไม่ได้เป็นเป้าวิธีคิดตะวันเป็นเลยนั่นแหละสีแดงหักคอแกรกเลย
เขาไม่ได้เป็น
คอหักเลย
พี่เขาอยากเป็นฆาตกร
คอหักเลยครับ
เขาอยากเป็นฆาตกรจังเบยเขาจะไม่ฆ่าพี่พีด้วยเขาจะปกป้องพี่
ใช่เหรอตอนตะวันแทง เหมือนตา
เขาจะปกป้องพี่ผี
ปกป้องเหรอปกป้องไปถึงฆ่าวิธีใช่ไหมเนี่ยแบบ ใช้มีดแทงเหมือนตาที่แล้วเนี่ย จะไม่หายเลยเอามีดแทงเลย
ตัวมันนี่เฉยนะ
เขาอยากชื่อสีขาวเนียนๆมากอะเขาว่าเขาเป็นฆาตกรอะ
โอ้ ยังไม่หายเลยตอนหักคอวิธีตะวันเนี่ย
<laughs> วิธีก็หัก
แต่คนแรกเลย
ใครเหรอ
พี่ดีเนี่ยโดนตะวันฆ่า ตอนนี้ฆาตกรอ่ะ
โดนหักคอคนแรกกันเหรอ
จี ตะวันละหักคอไม่ดีคนเลย โอ้
เขามีรุ่นที่เขาอยากได้เป็นน้องยืนได้
เปลี่ยนสี พี่ดีเปลี่ยนสีก่อน
อะ
มันต้องเติมเงินละ
เป็นกล้วยให้ดูหน่อย
มีเงินบ้างตอน94 บาทเลยนะเนี่ย
พี่ทีเป็นกล้วยให้ดูหน่อยดิ เป็นกล้วยเหลืองอะ กล้วยเน่าก็ได้นะ
เรียบร้อย
เป็นกล้วยเน่าก็ได้แล้วพี่
บ้านนั่นน่ะ ฉันคือป้านั่นน่ะ
เขากินหน่อยเงียบ
ป้านั่นน่ะ ป้านั่นน่ะ
เขาจะเป็นกล้วยเน่า